สวัสดีจากไต้หวันค่ะ คลิปนี้มีรีวิวโยเกิร์ตของไต้หวันมาแชร์ทุกคนแหละนะคะ เราได้รับโยเกิร์ตเป็นของฝากจากน้ำหวานนะคะ เขาซื้อมาฝากเรา2รสชาตินะคะ รสชาติแรกเนี่ยเราเปิดชิมเมื่อวานนี้ตอนที่เรากลับมาจากตลาดไนท์แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ที่ตลาดไนท์อ่ะ พากันทานแต่ของจุ๊บจิ๊บ ซึ่งส่วนมากแล้วมันก็จะเป็นแป้งแล้วก็ค่อนข้างมัน เอาจริงๆส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าเลี่ยนนะคะ พอกลับมาถึงห้องพักเนี่ย เราก็เลยหาโยเกิร์ตมาทานเพื่อที่จะ ปรับ mood ปรับอารมณ์ แล้วก็ตัดความรู้สึกเลี่ยน พร้อมกับอยากได้โปรตีนด้วยแหละทุกคนโยเกิร์ตที่ไต้หวันเขาก็ถ้วยใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าสภาพของเราหลังจากที่กลับมาจากตลาดไนท์อ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยมมากอ่ะ หน้าตาดูไม่ค่อยได้นะ ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง แถมเหนื่อยด้วยตั้งกล้องก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า part หลังเนี่ย ดีสวยงามนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูจนจบให้ด้วยนะ แล้วรสชาติของโยเกิร์ตทั้งสองถ้วยเป็นไง ไปดูกันค่ะ
รีวิวโยเกิร์ตไต้หวัน น้ำหวานซื้อมา อันนี้เป็นรสธรรมชาติ เราแกะไปแล้วล่ะ แต่ว่านึกได้ว่า เอ้ย น่าจะรีวิวนะ นี่ เนื้อนวลเนียนเหมือนที่ไทย แต่ว่า พอเราชิมแล้วมันรสชาติไม่เหมือน อ่ะ มา ชิมให้ดู มันอ่านว่า อะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> รสชาติจริงๆก็คือไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่าน้ำหวานเขาน่าจะเช็คมาแล้วเรียบร้อย ว่ามันเป็นรสธรรมชาติ เนื้อข้นมากเลยอะเกือบเหมือนไอศครีม แต่พอกินเข้าไปแล้วมัน ไม่เหมือนที่ไทยอะ ความมันความนัวมันต่างกัน แล้วก็เนื้อมันบอกไม่ถูกอะ เรามีความรู้สึกว่าเนื้อมันข้นมากเกินไปอะ เนื้อมันข้นมากเหมือนไอศครีม บอกไม่ถูกอะ จะชอบก็ไม่ใช่ชอบซะทีเดียว แต่ว่า ถ้าบอกว่าไม่ชอบเลยก็ไม่ใช่ รสชาติแตกต่างจากที่ไทย แล้วก็ texture ก็แตกต่าง เนื้อมันแน่นกว่าก็จริง แต่ว่ามัน บอกไม่ถูกอะไม่ค่อยละมุน ส่วนตัว แต่ถ้าเทียบกันกับของญี่ปุ่นเนี่ย เคยทานของญี่ปุ่น หรือว่าของเกาหลีเองเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงกับรสชาติของไทย ใช่ แต่อันนี้มัน texture มันหนึบ มันแน่น เกินไปมั้ง ไม่รู้นะ เพื่อนๆลองมาหาชิมดูแล้วกัน หรือว่าใครชิมแล้ว รู้สึกยังไงก็มาแชร์กัน กินโยเกิร์ตหมดไปแล้วทุกคน กินเกือบหมดละ คำสุดท้าย แอบกลืนยาก texture มันหนืดเกินไป ใช่ มัน เหมือนอารมณ์มันชีสข้นๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรสชาติชีสหรอก แต่ texture แบบนั้นเลยอะใช่ แล้วก็ กลืนแล้วก็ติดคออะต้องไปหาน้ำมาดื่มตาม เดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อนนะ
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตอีกรสหนึ่งนะ นี่คือรสสตรอเบอรี่ อันนี้อร่อย มี เป็นรสหวานนิดนึงแหละ ก็ตามสไตล์รสของสตรอเบอรี่นะ แต่ว่ามันไม่ได้หวานแรงเหมือนไทย ถ้ามันเป็นสตรอเบอรี่ที่ไทยนี่ก็คือหวานเลยใช่ปะแต่อันเนี้ยหวานพอดี แล้วก็ในตัวโยเกิร์ตเองเนี่ยมันจะมีมุสลี่มั้ง ซึ่งมันเข้ากันดีนะ เนี่ย มาเดี๋ยวมาชิมให้ดู อร่อย แล้วก็ข้างในนี้คือมันเป็นธัญพืชนะเดาว่าเป็นมุสลีนะ เพราะมันหนึบหนับหนึบหนับ มันมี texture ให้เคี้ยวอ่ะ ส่วนตัวเราชอบนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะซื้อทานอีก น่าจะทานอีกได้เรื่อยๆ ทานได้บ่อยๆ ถ้าใครมาไต้หวันก็ลองหาชิมดูนะทุกคน นี่ยี่ห้อนี้ คิดว่าการรีวิวก็คงจะมีประโยชน์กับทุกคนบ้างเนาะ เผื่อใครมาเที่ยวไต้หวันก็จะได้เลือกโยเกิร์ตลองชิมดูได้นะคะ ก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมารีวิวอีก ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย